สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของเจนนี่นะคะ ซึ่งมีหลายๆ คนสงสัยในหลายคลิปนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือถามว่าสรุปแล้วเจนนี่เป็นคนไทยหรือคนลาว แล้วก็มีคำถามบางคำถามถามเข้ามาว่ามอกกับเจนเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวจะมาตอบในคลิปนี้นะคะ ก็หลังจากที่เจนได้อัดคลิปไป แล้วก็แนะนำตัวเองให้รู้จักมากขึ้น ว่ามีความเป็นมาตั้งแต่อยู่ในลาวยังไง แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอจะทราบเข้าไปในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีหลายคนสงสัยอยู่ เพราะว่าตอนนั้นที่เจนอธิบายเขาอาจจะรู้สึกแบบเหมือนมีความกดดันอะไร มีปมในใจอยู่ลึกๆ ก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบพูดทีไรก็อยากจะร้องไห้ ยิ่งถ้าพูดถึงคุณแม่ที่อยู่ในลาวเมื่อไหร่ก็จะร้องไห้ทุกทีนะคะ เป็นเรื่องปกติของเจนนะคะ ก็เป็นมาตั้งแต่แรกๆ แล้ว เวลาพูดถึงแม่ก็จะร้องไห้ทุกทีนะคะ คือคุณแม่ที่ลาวจริงๆ ก็คือเป็นเหมือนคุณแม่บุญธรรม เดี๋ยวมอกจะเล่าลำดับเรื่องราวก่อน ก็คือเจนนี่นะคะ เขาเกิดที่เมืองไทยนะคะ ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะคะ แต่เขาน่ะได้ไปอยู่ที่ลาว เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ได้แยกทางกัน ก็คือคุณพ่อเป็นคนไทยนะคะ เป็นคนเลิงนกทา บ้านหนองแซงอะค่ะ คุณพ่อเป็นคนไทย คุณแม่เป็นคนลาว ได้เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็ได้เจอกันนะคะ หลังจากที่แบบตั้งท้องเจนนี่ก็ได้ไปอยู่ที่บ้านหนองแซงเลิงนกทา จนกระทั่งเจนนี่ได้ขวบ 2 ขวบ ก็แยกทางกัน ก็เลยต้องเอาเจนนี่ไปอยู่ที่ลาว ความที่เจนนี่ไปอยู่ที่ลาว เขาก็เลยไปอยู่กับพี่สาวของคุณแม่ ก็คือถ้าจริงๆ ก็คือเรียกคุณป้าแล้วก็คุณลุงนะคะ ก็เลยรับเจนนี่เนี่ยเลี้ยงเหมือนเป็นลูกบุญธรรมอะค่ะ รับเป็นลูกบุญธรรมเลย ก็คือพี่สาวของคุณแม่นี่ก็เป็นคุณครูอยู่ที่นู่นนะคะ เป็นคุณครูอนุบาล เป็นครูเด็กประถมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลี้ยงดูเจนนี่แบบเติบโตมาตามวิถีชีวิตของคนลาวจริงๆ ก็คือเป็นคนลาวก็คือตามธรรมชาตินะคะ ก็ถามเจนนี่ว่าตอนที่เขาไปอยู่ลาวนะ เขาจำเรื่องราวที่เมืองไทยได้ไหม ตั้งแต่ขวบ 2 ขวบ เขาจำไม่ได้เลยนะคะ จำไม่ได้เลย กลับไปบ้านทีก็จำไม่ได้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไร เรียนที่ไหนอะไรเงี้ย พ่อแม่อะไรเงี้ย จำแทบไม่ได้เลย เพราะว่าเหมือนเขายังเด็กมาก ไปอยู่ที่ลาวเขาก็เหมือนเริ่มต้นทุกอย่างที่ลาว ก็คือเป็นลูกบุญธรรมของคุณลุงคุณป้าที่นู่น ก็คือท่านก็เลี้ยงดูมาแบบดีมากนะคะ แบบสอนขนบธรรมเนียมประเพณีของความเป็นลาวให้เจนนี่ค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยซึมซับในความเป็นลาวเยอะมากๆ มันก็เลยมีความผูกพัน รักและผูกพันที่ประเทศลาว ที่ สปป.ลาว ค่อนข้างเยอะ ตอนที่เขาเติบโตมา เขาตอน ป.1 ป.2 ป.3 อะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนมาทักเขาอยู่ว่าเขาไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของพ่อแม่คนนี้นะอะไรเงี้ย เขามีพ่อมีแม่ที่เมืองไทยอะไรเงี้ยแต่เขาก็เหมือน ฟังไว้แต่ไม่ได้สนใจมาก เพราะว่าเขาคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ลาวก็เลี้ยงดูเขามาเป็นอย่างดีแล้ว ก็ไม่ต้องการพ่อแม่คนไหนอีก เขาคิด แค่นั้นนะคะ อยู่มาป.2 นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ลาวก็มีลูกขึ้นมาอะไรเงี้ยตอนที่เอาเจนนี่ไปเลี้ยงยังไม่มีลูกนะคะพอเอาเจนนี่ไปเลี้ยงลูกขึ้นมาเป็นคนโตเป็นผู้ชายก็คนเล็กก็เป็นผู้หญิงก็เติบโตมาสามคนนะคะเป็นพี่น้อง3คนเติบโตมาด้วยกันระหว่างนั้นนะคะเจนนี่ก็มีหน้าที่เลี้ยงดูน้องนะคะ เลี้ยงดูน้องแบบว่า2คนบางทีว่าเจนนี่ทำอะไรบ้างเขาบอกว่าตื่นเช้ามาตี 5 เอ้ยตี 4ตี 5นะคะที่ลาวเขาจะตื่นเช้ามากๆเลยนะคะตี 4ตี 5ก็จะลุกขึ้นมาหุงข้าวก่อนไปโรงเรียนนะก็บางทีก็ทำกับข้าวให้น้องกินบ้าง คือจะเป็นพี่สาวคนโตของที่บ้านนะคะก็คุณแม่ก็จะสอนแบบ ให้เป็นแบบเหมือน เด็กลาวก็จะสอนเป็นแม่บ้านแม่เรือน <laughs> สอนมาตั้งแต่เด็กๆนะคะสอนให้ทำกับข้าวสอนให้ กวาดบ้านอะไรเงี้ยแบบล้างถ้วยล้างจานเป็นหมดเลยอะไรเงี้ยก็ประมาณตี 5 6 โมงเช้าก็จะมีใส่บาตรนั่นคือวิถีชีวิตของเด็กลาวคนลาวที่อยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตเจนนี่อยู่ที่สะหวันนะเขตนะคะเป็น เมืองไซภูทองนะคะที่อยู่ที่นู่นนะคะ ก็เติบโตมาแบบนั้นแล้วก็หากินตามเหมือนท้องไร่ท้องนาถ้าสมัยเด็กๆเราเหมือนมอกก็อยู่ยโสธรตอนเด็กๆก็อาจจะแบบหากินตามท้องไร่ท้องนาเป็นเหมือนกันแต่ที่เจนนี่อยู่ที่ลาวนะก็อาจจะมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างมากกว่าอยู่ที่ไทยนะคะหลังจากนั้นก็ตลอดเวลานะคะเห็นว่าคุณพ่อก็ติดต่ออยู่เพราะนานๆทีมีโอกาสได้คุยบ้างแต่ก็ยังไม่ได้เจอหน้ากันจนกระทั่งเขาอยู่ประมาณป.5 นะคะเจนนี่อยู่ป.5 ที่ลาวนะคะก็คุณพ่อก็บอกเดี๋ยวจะมาหานะก็ได้เจอกันที่ดอนตาลนะคะหลังเจอกันที่ดอนตาลครั้งหนึ่งก็ยังไม่คุ้นมากจนกระทั่ง ผ่านไปคุณพ่อก็ได้ติดต่อเข้าไปหาเจนนี่อีกที่ลาวก็ชวนมางานเขาเรียกว่างาน บุญกฐินบุญบั้งไฟบ้างที่บ้านนะคะชวนเจนนี่มาเที่ยวเล่น ก็เจนนี่ก็ได้ข้ามฝั่งข้ามแบบธรรมชาตินะคะข้ามฝั่งมาที่ลงดอนตาลแล้วก็มาที่ ห้องแซงเลิงนกทานะคะ ก็มาเจอตอนนั้นก็ได้มาเจอกับม็อกเนี่ยจะมีภาพที่ม็อกไปเจอกับเจนนี่ตอนนั้นเขาอยู่ป.5 นะคะ ก็ยังเป็นเด็กๆอยู่ค่ะม็อกก็ได้เจอเจนนี่ตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละมาแล้วก็ได้เห็นเขาแล้วก็คนนี้เป็นหลานนะคะอยู่ประเทศลาวอะไรเงี้ยค่ะก็เขาจะเป็นเด็กแบบ ดูเป็นเด็กแบบหน้าตาแบบถ้าเป็นบ้านก็น่าสงสารน่าเหลือตัวคือเขาจะเป็นเด็กที่แบบเหมือนแววตามีแบบยังเศร้าๆอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รู้จักเขาณตอนนั้นก็จะซื้อข้าวซื้อของอะไรให้เขากลับไปที่ลาวบ้างเหมือนเป็นธรรมเนียมอย่างเงี้ยแล้วก็ทำไมมีถ่ายรูปไว้ก็คือความที่มาเป็นนักข่าวอยู่แล้วนะคะตอนนั้นก็พี่ชายอะไรก็ชอบถ่ายรูปอะไรก็จะถ่ายเหตุการณ์ทุกอย่างเก็บไว้ก็เลยมีภาพเจนตั้งแต่ป.5 นะคะ มาให้ดูว่ามีเหมือนบันทึกเหตุการณ์ไว้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นก็เลยเจอกันเจนตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เขาก็ไปเรียนที่ลาวปกติ ก็นานๆทีก็จะติดต่อกันบ้างนะคะปี2ปีก็จะติดต่อ พ่อเขาก็จะติดต่อบ้าง ก็จะส่งข่าวของเจนมาให้ม็อกได้รู้บ้าง ตอนนี้เจนเป็นยังไงเรียนเป็นยังไงนานทีก็ปีครั้ง1ปีครั้ง2ปีครั้งก็จะ ชวนเขาขึ้นมาเที่ยวบุญบั้งไฟแล้วก็ได้เจอกันประมาณนี้จะได้เจอกันตอนงานบุญก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะเขาถามว่าเป็นญาติพี่น้องกับเจนนี่จริงๆหรือเปล่าก็เป็นจริงนะคะเพราะว่าเป็นชื่อ นามสกุลเดียวกันนะคะก็เหมือนมีสายเลือดคุณพ่อก็เป็นคุณพ่อของเจนเป็นพี่ชายของม็อกนะคะก็เหมือนม็อกเป็นน้องสาวอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเคลียร์กันตรงนี้แล้วนะคะว่าเป็นญาติกันจริงๆตั้งแต่เด็กๆแล้วจากนั้นได้จบม.7 ถ้าม.7 ก็เปรียบเทียบของไทยก็คือม.6 นะคะเขาก็ได้ ลงมาที่กรุงเทพนะคะ ตอนนั้นคุณพ่อเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันคุณพ่อของเจนบอกว่า อยากเอายังไงดีกับเจนจะให้เรียนต่อไหมหรือจะให้ทำงานก็ได้คุยกับแม่ของเจนบ้างอะค่ะเพราะว่า คือเราจากที่เราประเมินดูแล้วก็เราก็คิดว่า คุณพ่อคุณแม่ของเจนเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะไม่มีกำลังที่จะส่งเต็มที่อะค่ะเพราะว่าคุณแม่ของเจนก็ยังทำงานก็คือยังทำงานแบบขายของเล็กๆน้อยๆไปคุณพ่อก็เป็นเกษตรกรอะไรเงี้ยก็คงประเมินอยู่แล้วก็คือน่าจะไม่มี กำลังส่งเจนเต็มที่อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะมีทางม็อกที่พอจะช่วยเหลือได้ถ้าดูตามรูปการนะคะแต่การที่เจนจะมาอยู่กับม็อกเลยเนี่ยจริงๆมันก็ต้องผ่านการทดสอบเขาเรียกว่าผ่านการทดสอบผ่านด่าน หลายอย่างเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งคือความที่ม็อกเป็นนักข่าวมาแล้วก็เป็นคนที่ดูแลมิสทีนไทยแลนด์แล้วก็น้องๆดาราที่เติบโตมาเป็นดาราช่อง7นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ ดูแลเป็นคนดูแลเป็นตั้งแต่เชียร์ที่คำพรมานะคะแล้วมีการ์ตูนนันทนิชาแล้วก็ ไม่ต้องเป็นเกรซการเก้าแล้วก็น้องมินเนี่ยก็คือได้เป็นคนที่ให้คำแนะนำก็คือเป็นคนแนะนำน้องๆที่จบม.6 มากวดมิสทีนไทยแลนด์ได้ตำแหน่งแล้วก็เราก็จะแนะนำน้องๆว่าการวางตัวเป็นยังไงเพราะว่าจะแนวทางในการสอนม็อกก็จะแบบสอนให้เขารู้จักวางตัวในวงการแล้วก็จะสอนเสมอว่าความเด่นดังอ่ะมันไม่เที่ยงแท้แต่ความดีเท่านั้นอ่ะที่คงทนนะคะก็จะสอนน้องๆอย่างนี้ตลอดนะคะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่อยู่ที่ใครจะเอาไปปฏิบัติหรือว่าเอาข้อคิดที่ได้จากเราคำสอนหรือว่าคำแนะนำจากเราเนี่ยไปใช้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ที่เขานะคะคนล่าสุดที่สอนมากๆก็จะมี น้องมะนาวนะคะก็สอนเยอะเหมือนกันคนนี้ก็จะเหมือน มีคนจนแซวว่ามันเป็นลูกคนหนึ่งนะคะน้องมะนาวสอนศิลป์ก็อยู่ช่อง7นะคะตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระนะคะหลายๆคนก็ออกมาเป็นนักแสดงอิสระค่อนข้างเยอะ คือพอเจนนี่มารู้จักม็อกเนี่ยรู้แล้วแหละว่าอาจจะต้องดูแลหลานคนนี้มากเป็นพิเศษมากกว่าใครเพราะว่า อาจจะโชคดีอย่างที่แบบคือม็อกเนี่ยไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะเคยมีแฟนแต่แฟนก็แบบเหมือนเสียชีวิตไปนานหลายปีอะไรเงี้ยก็เลยอยู่คนเดียวไม่ได้มีครอบครัวไม่มีลูกก็เลยน่าจะที่จะดูแล
เขาได้ เพราะว่าดูจากญาติพี่น้องแล้วก็คือญาติพี่น้องก็มีครอบครัวกันไปหมด แต่ม็อกมีแนวโน้มนะที่น่าจะดูแลเจนนี่ได้อะไรเงี้ยก็แต่การที่จะรับดูแลเข้ามาเนี่ยม็อกก็จะ มีเกณฑ์มีบททดสอบ เหมือนกันว่าการที่จะดูรับเด็กคนหนึ่งเข้ามาเขามีนิสัยใจคอยังไง เพื่อที่จะได้เข้ากับเราได้ แล้วก็การที่เราจะผลักดันเราก็อยากจะผลักดันแบบ ถ้าคนนั้นน่ะ เป็นคนที่แบบดื้อรั้น เป็นคนที่ไม่ฟัง เป็นคนที่แบบดื้อหน่อยยากหน่อยแล้วก็คงจะดูแลลำบากดูแลยากเหมือนกันนะคะตอนเจนนี่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนแบบสไตล์แบบเรียบร้อยมาเลยค่ะเรียบร้อยแล้วก็ไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยเราก็เห็นรู้จักเขาแล้วระดับหนึ่งอยากให้เขาแบบ มีความอดทนมีการที่เรียนรู้ชีวิตนะคะไม่ใช่มาแล้วก็สบายอะไรพวกนี้เลยอะไรเงี้ย ตอนที่เขาจบม.7 มานะก็เลยคุยกับแม่เขาตอนที่ว่างเว้นที่ตอนการศึกษาที่ลาวกับไทยไม่เหมือนกันนะคะปิดเทอมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนที่เขาจบมาเนี่ย ในขณะที่มหาลัยไทยก็เปิดไปแล้วก็สมัครเรียนไม่ทันก็เลยตอนที่ว่างเว้น1 ปีก็เลยให้เขาทบทวนการเรียนไปด้วยฝึกเรียนภาษาไทย ตั้งแต่กอไก่ขึ้นมาเลยนะคะแล้วหัดเขียนบางทีก็หนังสือนิยายหนังสืออะไรให้เขาไปหัดเขียนอักษรไทยแล้วก็เปรียบเทียบให้เขาบอกว่าอักษรลาวมีเท่านี้นะอักษรไทยมีเท่านี้นะก็เปรียบเทียบแล้วก็มาเขียนนะคะ หลังจากนั้นก็ คุยกับแม่เขาบอกว่าอยากให้เขาแบบได้ทำงานเพื่อที่แบบก่อนที่จะเข้ามาเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าระหว่างจริงๆตอนที่เจนนี่เรียนที่ลาวม.5 ม.6 ม.5 ม.4 ม.5 นี่เขาก็เคยขึ้นมาทำงานกับคุณแม่เขาบ้างแล้วช่วงปิดเทอมเหมือนกับมอกค่ะว่าตอนที่ช่วงปิดเทอมม.5 ม.6 ตอนเรียนที่ไทยอ่ะมัธยมที่ไทยมอกก็จะได้ทำงานช่วงปิดเทอมประมาณ2 เดือนกับพี่ชายเก็บตังค์แล้วกลับไปเรียนม.6 ต่ออะไรอย่างเงี้ยที่ยโสธรเจนนี่ก็คงคล้ายๆกันก็คือเขาเรียนม.5 ก็ปิดเทอมเขาก็ลงมาทำงานที่คุณแม่เดือน2 เดือนแล้วก็กลับไปเรียนต่อม.6 จบม.6 ก็มาทำงานเดือน2 เดือนก็ไปเรียนต่อม.7 จนจบที่ลาวแล้วก็ทีนี้ก็จบแล้วก็ขึ้นมาอยู่ไทยเลย ตอนที่เขามาอยู่ไทยตอนนั้นจบม.7 นะคะก่อนที่เข้ารอเข้ามหาลัยก็ตกลงคุยกับแม่เขาว่าอยากให้เขาไปทำงานนะคะก็ลองให้เขาไปทำงานดูเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารนะคะที่ร้านข้าวต้มอะไรแห่งหนึ่งนะคะก็เพื่อ ที่ให้เขาไปทำงานส่วนหนึ่งก็เป็นความคิดของม็อกกับคุณแม่ที่แบบสนับสนุนด้วยเพราะว่าอยากให้เขารู้จักอดทนแบบว่าเงินน่ะมันไม่ได้หามาได้ง่ายๆอยากให้เขาช่วยคุณแม่บางน้อยก็มีค่าใช้จ่ายอะไรของที่จะต้องเก็บเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเองตอนที่เรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนไปเข้าไปทำงาน <laughs> คุณแม่ก็เลยไปศึกษาว่ามาเรียนเนี่ยจะต้องปริญญาเนี่ยต้องใช้เงินเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยก็กลัวจะแบบหนึ่งกลัวเขาจะเรียนไม่ได้สอง ตามเพื่อนไม่ทัน เพราะว่าคนละการศึกษามันคนละรูปแบบนะคะ เพราะว่าเขาเรียนเป็นภาษาลาวมา แต่ต้องเรียนนี่คือเป็นภาษาไทย ก็กลัวเขาจะแบบตามเพื่อนไม่ทัน จะเรียนได้เหรอ แม่ก็เป็นห่วง สองก็คือคิดว่ามันใช้เงินเยอะในการเรียนปริญญาตรีอะไรเงี้ย ตอนที่เขาทำงานครบ 2 เดือน อาม็อกก็โทรไปตามเขาให้กลับมาว่ามาเรียนต่อได้แล้วนะ เขาก็กลับมาแต่เขารู้สึกแบบลังเลตอนนั้นก็คือเหมือนคือรู้อาการเขาแล้วแหละว่าไม่ยากแล้วที่แบบไม่อยากจะเรียน เพราะว่าหนึ่งกลัวแบบลำบากแม่อะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนไม่อยากสร้างความเดือดร้อนแบบให้อามอกด้วย เพราะถ้ามาเรียนเนี่ยจะต้องแบบต้องมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่อามอกจะต้องช่วย แล้วเขาคิดอย่างนั้นนะ เขาก็แบบคืออาจจะมาคุยกับอาแล้วแบบอาจไม่เรียนนะอะไรเงี้ย ก็คือจะทำงานช่วยแม่อะไรเงี้ย เห็นปฏิกิริยาแล้วแหละ มอกก็เลยว่าแม่คงไม่อยากให้เรียน ทำไมแม่ไม่อยากให้เรียน แล้วแบบเขาก็บอกไม่สงสารแม่ ไม่อยากแบบให้แม่เดือดร้อนอีกว่าส่งเขาอยู่ที่ลาวส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยก็ลำบากแม่พอแล้ว ก็เลยว่าน่าจะทำงานแบบช่วยพ่อแม่ไปเก็บเงินแล้วไปทำอะไรที่ลาวก็ได้ เขาคิดอย่างนั้นนะครับ แต่อาม็อกคิดว่าแบบคืออยากให้เขาเรียนต่อปริญญาตรี เพราะว่าคิดว่าการศึกษามันจะทำให้คนมีการแบบพัฒนาอะไรประมาณนี้ค่ะ เลยคิดว่าอย่างน้อยคือถ้าเขาไปเรียนในมหาลัยเนี่ยชีวิตในรั้วมหาลัยจะทำให้เขารู้จักแบบการเข้าสังคม เรียนรู้แบบว่าแบบในตำราและนอกตำราก็คืออย่างน้อยคือการเรียนมหาลัยมันจะทำให้คนแบบได้เรียนรู้แบบและพัฒนาตัวเองไม่ว่าด้านใดก็ต้องด้านหนึ่ง นอกจากมันคนละอย่างการทำงาน แต่ก็คือชีวิตในรั้วมหาลัยเนี่ยคือม็อกเชื่อว่ามันจะมีแง่มุมที่แบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากในช่วงหนึ่งอะไร แต่ถ้าเขาทำงานก็อาจจะประสบความสำเร็จได้อีกแบบหนึ่ง แต่คิดว่าการศึกษาก็จะทำให้คนพัฒนาอีกรูปแบบหนึ่ง คือใบปริญญาเนี่ยมันอาจจะแบบในยุคนี้มันหลายคนบอกว่ามีใบปริญญามันแปะฝาบ้าน จริงๆมันก็ในยุคนี้ก็คือใบปริญญาเป็นเหมือนแบบว่าเป็นสิ่งยืนยันเป็นเกียรติประวัติให้กับชีวิตเราอย่างหนึ่ง ว่าเราได้เรียนจบนะ แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเราไปเรียนในมหาลัยสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นอกมหาลัยก็คือเราต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่เราคนคนนั้นจะต้องขวนขวายแล้วก็จะต้องแบบเหมือน active เพิ่มเติมเอาเองนะคะ ก็ให้แนวทางในแนวคิดก็เป็นอย่างนี้ก็เลยตกลงว่าโอเคให้เขาเรียนมหาลัยต่อประมาณนี้ครับเรียนมหาลัยต่อก็คือคิดว่าอย่างไงถ้าคุณแม่ส่งไหวแค่ไหนก็ส่งแค่นั้นก็เหลือจากนั้นอามอกก็จะช่วยส่งชีวิตเขาก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้มานะคะก็คือสิ่งสรุปคำถามนะคะว่าเจนนี่อะค่ะมีพ่อมีแม่เป็นคนไทยหรือคนลาวนะคะก็จะเคลียร์ถึงว่าก็คือพ่อเป็นคนไทยเป็นคนไทยแท้นะคะเป็นคนยโสธรแม่เป็นคนลาวสวรรณเขตนะคะแล้วก็มาทำงานที่ไทยอะไรเงี้ยแล้วก็เจนนี่เกิดที่ไทยแล้วก็ไปโตไปใช้ชีวิตโดย พี่สาวของคุณแม่ก็คือลุงกับป้า โดยรับเป็นลูกบุญธรรมที่นู่น เพราะฉะนั้นเจนนี่ก็เลยได้เรียนต่อที่นู่นจนจบตั้งแต่เด็กๆนะคะ จนจบ ม.7 นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเจนนี่เป็นคนไทยคนลาวจริงๆก็เหมือนเขาเหมือนคนสองที่อ่ะเป็นคนลาวและคนไทยนะคะจริงๆก็ยังแบบยังไม่ได้เลือกเขายังไม่ได้เลือกเพราะรู้ว่าเขาแบบ ผูกพันกับชีวิตที่ลาวมามากอะไรเงี้ยก็คือครึ่งหนึ่งของชีวิตน่ะเขาเติบโตมากับลาวเพราะฉะนั้นชีวิตเขาในเนื้อตัวเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนลาวค่ะเป็นคนลาวและพูดภาษาลาวอะไรเงี้ยค่อนข้างแบบคล่องมากกว่าคนไทยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยของไทยเนี่ยจะต้องมาเรียนรู้ใหม่ตอนที่เขาอายุ 18-19 แล้วนะคะมันเหมือนการที่เราจะให้เขาไปตัดสินใจอะไรเลยมันก็ มันเหมือนมันหักน้ำใจเขาไปมากไปหน่อยก็เลยอยากให้เขาแบบค่อยๆซึมซับความเป็นไทยก่อนแล้วก็ ลาวเขามีอยู่แล้วก็วันหนึ่ง ถ้าเขาจะปรับจะเปลี่ยนหรือจะเลือกไปทางฝั่งไหนก็อยู่ที่ใจของเขาก็อยู่ที่ตัวเขานะคะเพราะว่า ตอนนี้ มันก็ เขาเติบโตแล้วเขาน่าที่จะแบบ เลือกเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้โอกาสเขาไม่อยากจะไปกดดันบีบคั้นเขามากเกินไปนะคะเพราะว่าเคยไปที่สถานทูตแล้วเขาก็แนะนำมาอย่างนั้นนะคะว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องเลือกแหละค่ะว่าจะต้องเป็นไทยหรือลาวอะไรเงี้ยก็อยู่ที่ตัวเขานะคะอันนี้ก็คือบทสรุปนะคะที่มอกมาสรุปให้ฟังนะคะที่เจนนี่เล่าไปหลายๆคนอาจจะงงเพราะว่าคือตอนนั้นที่เขาเล่าเนี่ยเขาก็ยังมีความกดดันในใจอยู่มีปมอะไรในใจอยู่เนี่ยเล่าไปก็จะร้องไห้ไปแล้วก็หยุดไปมันก็เลยการเรียบเรียงแล้วก็เลยอาจจะไม่แบบ เคลียร์มากแต่ตอนนี้มอกก็ได้เล่าแล้วก็รวบรวมมาให้พี่น้องที่ติดตาม FC ของเจนนี่ฟังแล้วก็คิดว่าคงจะเข้าใจนะคะซึ่งก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามช่อง Mok Warunphat มาเจนนี่แล้วก็อามอกนะคะซึ่งจริงๆเขาก็เรียกพี่นะคะเพราะว่าตกลงกันว่าเป็นพี่ก็ได้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมามอกก็จะแนะนำน้องๆมิทีนหรือน้องๆหลายๆคนเนี่ยเป็นพี่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอเจนนี่เรียกพี่ก็ไม่เป็นไรก็พี่ก็ได้เขาจะได้มีความแบบสนิทสนมคุ้นเคยกันได้เร็วหรือวันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนก็แล้วแต่เขาอะค่ะก็ไม่เป็นไรก็เรียกแบบนี้ก็ได้นะคะสะดวกเรียกแบบนี้แล้วก็อามอกก็โอเคอนุญาตให้เรียกก็เลยเรียกเป็นพี่เป็นพี่ไปอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆก็เป็นอานะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง Mok Warunphat มาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจนนี่มานะคะแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่คาดคิดจริงๆที่ทุกคนจะเอ็นดูเจนนี่แบบมากขนาดนี้ หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ